ช่วงตีท้ายครัวสนับสนุนโดย ยาสีฟันเดนทิสเต้ ชุดเครื่องนอนโตโต้ สนับสนุนโดยคนอ
โอเคในเบรกนี้จะทำอาหารแล้วเราทำอะไรดีฮะ
อ่าไส้กรอกแฮมอบวุ้นเส้นค่ะ
ไส้กรอกแฮมอบวุ้นเส้น
โอ้จะปรุงวุ้นเส้นให้ช่วยช่วยนะ
ทำไมจ๊ะ
ก็บอกต้องใส่แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าหม้อ
มาจะทำให้ นี่พริกไทยหน่อย
เออพริกไทยหน่อย
แล้วก็จะต้อง
ทำไส้กรอกแฮมอบวุ้นเส้นหม้อใหญ่ขนาดนี้ถ้าเหลือเนี่ยจะทำยังไงครับเนี่ย
แหมวันนี้ทำอาหารกันเยอะแยะเลยนะคะนี่ถ้าทานไม่หมดแล้วต้องเหลือทิ้งเนี่ยเสียดายแย่เลยค่ะวิธีง่ายๆนะคะเก็บใส่ตู้เย็นเลยค่ะแต่ว่าจะต้องเก็บใส่ตู้เย็นทันทีนะคะอย่าปล่อยให้อุณหภูมิของอาหารเนี่ยลดลงจนเท่ากับอุณหภูมิห้องค่ะเพราะว่าจะทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยแตกตัวนะคะโดยเฉพาะนี่เลยค่ะอาหารร้อนนะคะก่อนที่จะเก็บใส่ตู้เย็นเนี่ยควรจะนำมาใส่ภาชนะก้นตื้นหรือว่ากล่องอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะเมื่อนำเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ยอุณหภูมิของอาหารก็จะลดลงอย่างรวดเร็วทำให้เก็บอาหารได้นานเพิ่มเป็น สองสาม วันเลยค่ะ
ทราบมาว่ามิวเปิดร้านขายขนม
เปล่าค่ะคือคืออยากเปิดเฉยๆ
อ๋ออยากเปิด
แล้วอยากเป็น pâtissier อะค่ะเป็นเป็นคนทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอทำไมอะเพราะอะไร
ชอบชอบของกินที่เป็นพวกขนมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยก็เลยอยาก
เหมือนเด็กๆอ่ะเหมือนเด็กๆเราอยากเปิดร้านไอ้ตรงไอติมอะไรเงี้ย
น่ารัก
โอ้หล่อนหล่อนไม่มีสิทธิ์ทำหน้าเคิมๆอย่างเงี้ยเพราะหล่อนสิบห้าสิบหกหล่อนมาเป็นนางร้ายแล้ว หล่อนไม่มีสิทธิ์ทำหน้า
ฉันเป็นนางเอกตอนอายุสิบห้า
อ๋อเคยผ่านอดีต
เคยผ่านอดีต
น้องมิวสนิทกับใครบ้างฮะในวงการ
ก็พี่จ๊ะค่ะ
จ๊ะไหนฮะ
พี่จ๊ะ
จ๊ะจิตตาพรา
ทำไมถึงพี่จิตสนิทกับเขาได้ยังไงอ่ะ
ก็เป็นเด็กบ้านพี่เอเหมือนกัน
อ๋อเด็กบ้านพี่เอเหมือนกัน
ค่ะใช่
อ๋อ
ที่จริงมันต้องมีน้ำมันงาอะไรนิดๆเนาะ ไส้กรอกคุณจะหั่นทั้งอย่างนี้เลย
อันนี้หมูจะสุกแล้วนะฮะ
มัน
ใช่ใส่อย่างนั้นแหละ
ไส้กรอกใส่ไปหมดเลยก็ได้ค่ะใส่ไส้กรอกให้มันเริ่มสุกๆก่อนนะคะ
เออใส่ไปเลยใส่ไปเลยอุ้ยพวกขายอะไร
ขนมหวานอร่อยอร่อยจ้า
ขายขนมขอเขามาขายขนมกัน
เหรอ
เอาไส้กรอกใส่ตรงไหนอ่ะขนมอะไรอ่ะไส้กรอกใส่ก่อนเปล่า
ขนม
ใช่อ่ะ
น่ากินนะ
ทำไมคนขายขนมสวยจังพี่หนุ่ม
เออ
เออพี่
น้องครับเปิดหมวกหน่อยได้ไหมฮะช่วยถอดผ้าถุงออกด้วยครับ ผมจะได้พิสูจน์ว่าน้องเป็นใคร
พี่จ้า
สวัสดีฮะ
ดีค่ะ
จัดไปกันจัดไปกระท่อมนะฮะ จักกระท่อมจักกระท่อมนะครับเชิญครับเชิญครับต้องลงไปรับคุณจ๊ะหน่อย
รักว่างั้นเถอะ
ใช่
เออแต่น้องจ๊ะเขาสวยขึ้นนะ
พี่จ๊ะสวัสดี
ขนมหน่อยซิแม่ค้า
มามาพี่ช่วยถืออ่า น้องจ๊ะน้องจ๊ะ
เชียร์เอาเลย
ถอดตรงนี้เลย
มันหลุดแล้วเออถอดเลย
เอ
เออ
เขาจำไม่ได้เหรอ
โอ้โหนี่ตัวจะหักอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมผอมอย่างเงี้ย
ขนมเหรอเอามา
ขึ้นมาขึ้นมาสองโลแล้วค่ะ
นี่หนักเท่าไหร่
สี่สิบสอง
หนูอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ไม่แต่เห็นบอกว่าสองคนนี้มีนิสัยคล้ายกันมากคล้ายกันยังไง
จะเป็นคนแบบโซนอะไรเงี้ยคนจะไม่ค่อยรู้ค่ะ คือเหมือนกับเหมือนภาพที่ออกมาจะดูหวาน
น่ารักเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อย่าเผาจะเป็นอย่างเงี้ยจะห้าวๆแล้วก็แบบพูดพูดตรงๆอะไร
ใช่ก็จะเหมือนกันในตรงนี้
แต่สองคนนี้เขาสนิทกันจนน่าสงสัยนะ
ว่า
อ้าวเขามีการนอนหนุนไหล่หนุนอะไรกันด้วยเขายังไง
น้องเขาจะเป็นคนแบบ
เอาแล้วมั้งเนี่ยโอ้
เป็นเด็กแมนๆเนี้ยค่ะ
พี่ลองชิมโอชิม
วันนั้นใช่ไหมที่เราไป ครอบครูไปครอบครูง่วงจังเลยเขาก็ซบซบซบเลยซบเลย
ซบหนูเลยพี่
ซบเลยซบเลยเออ นอนเลย
ตื่นเช้ากันทั้งคู่
มิวเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นแมนสูงมากเลยเหรอคุณแมนยังไงลูก
ก็อร่อย
เขาเหมือนวิชุดาเลยอ่ะเหมือนในเรื่องเลยอะค่ะ
จริงเหรอ
ซนอ่ะ
ซน
เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องมิวจากนิสัยแมนๆแบบนี้แต่ความจริงเขาบอกว่าเป็นเด็ก sensitive เป็นเด็กคิด
อันนี้ล้างเลยนะ
เป็นเด็กที่แบบว่าคิดอะไรมากจริง
ๆ ก็ ด้วยความที่ ที่ต้องมาทำงานตั้งแต่อายุเท่านี้มั้งคะมันก็เลยทำให้ได้เจอสังคมหลายแบบ มันก็เลยค่อนข้างจะโตกว่าเด็กวัยเดียวกันไปหน่อยอะไร
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับน้องมิว คือเวลาที่แบบพูดกับพูดอะไรนิดหน่อยคือเขายังไม่ถึงกับ ด่าหรือว่าอะไรเงี้ยน้องมิวจะแบบ sensitive แล้วจะฟอร์มเยอะ มีอยู่ทีนึงถ้าจำจำไม่ผิดนะถ่ายที่เขาใหญ่เป็นฉากแต่งงานก็กำลังห้าสี่สามสองน้องมิว dialogue ผิดครับจำ dialogue ไม่ได้หรือลืมหรืออะไรสมาธิอะไรทุกอย่าง มาเดี่ยววอร์มาเลยมิวเป็นไร เท่านั้นแหละครับ take สองเอาห้าสี่สามสอง แล้วก็หยุดถ่ายเลยครับหยุดนิ่งปุ๊บมิวเป็นไรอ่ะ แมลงเข้าตา แมลงเข้าตาแมลงเข้าตาแต่เราแอบเห็นจริงแล้วมิว ร้องไห้อยู่ แล้วเขาฟอร์มจัดว่าแมลงเข้าตาหรือแมลงเข้าปากอะไรสักอย่างเลย
เอาพักแป๊บนึง
โอเคโอเคงั้นเราชิมก่อน
ขอทานก่อน
เนาะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเมาส์กันต่อถึงเรื่องละครละครสองสาวจะยังอยู่กับเราอีกแป๊บหนึ่งนะพักสักครู่ค่ะ
ถ้าสนใจอยากได้สูตรในรายการเข้าไปขอกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โยซี่บิสโต หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ตอนนั้นนาลีนี่ถือว่าดังมาก
แม่หนูยังติดพี่มิวเลย
โอ้ตอนนั้นกี่ขวบแล้วเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่
ไม่เกิด เขาจะเป็นน้องสิบห้าละ
ตีท้ายครัว